นะครับก็สวัสดีนะครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนนะครับ จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็นการถอดนะครับ สายพานนะครับรถ Honda Scoopy i นะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงดังนะครับผมสังเกตแล้วเนี่ยเสียงจะอยู่แถวแถวผู้เล่หลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้ชมนะครับลองฟังเสียงดูว่ามันดังจริงที่ผมสันนิษฐานไหมนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนะครับบีบเบรกสตาร์ทเครื่อง นะฮะจะมีเสียงผมสังเกตเนี่ยจะดังอยู่แถวแถวโซนแถวแถวเนี้ยนะครับส่วนว่ามันดังอะไรเนี่ยยังไม่รู้นะครับ นะครับดับเครื่อง ทีนี้เราจะถอดเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนะครับถอดชุดสีตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นไขควงสี่แฉกนะครับมีอยู่2ตัว นะครับก็คลาย ถ้าเป็นรถใช้งานไม่ดูแลนะครับก็จะถอดยากนะครับถึงจะทำให้เหลี่ยมน็อตตัวนี้ รูดหรือเสียหายได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแล้วนะครับถัดจากนั้นนะครับ ให้เราดึงชุดสีตัวนี้ถอยหลังนะครับดึงถอยหลัง นะฮะพอดึงถอยหลังเสร็จก็ ค่อยๆแงะออกมานะครับระวังเขี้ยวหัก นะฮะ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับอันนี้หักไปแล้วนะครับตัวหนึ่งผมไม่ได้ทำหักนะครับอันนี้ยังอยู่นะครับ เมื่อถอดชุดสีไปเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ถอดชุดสีตัวล่างนะครับมีน็อตยึด1ตัวใช้ตัว T เบอร์10ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอดฝาครอบห้องสายพานนะครับก็จะต้องถอดตัวนี้นะครับ ใช้ตัว T เบอร์8น็อตยึดฝาครอบสายพานนะครับจะเยอะนะครับเวลาถอดแล้วก็แยกไว้เป็นหมวดหมู่นะครับ บางยี่ห้อเขาทำมาเท่ากันหมดทุกตัวเลยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่บางยี่ห้อสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ อย่าง PCX ที่เจอนะครับบางคนเนี่ยขันจนแข็งทะลุเลยก็มีนะครับ นั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับสร้างความเสียหายได้เดี๋ยวผมถอดมาปั๊บ นะครับ ผมก็จะเอาน็อตที่ถอดมาเนี่ยนะครับเสียบคาไว้กับตัวอุปกรณ์ ทีนี้ก็จะทำการถอดน็อตรอบ ก็ตัว T เบอร์8เหมือนเดิมนะครับผมคลายตัวกลางก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่ตัวกลางนี้จะยาวนะครับ นะฮะตัวกลางนี้จะน็อตยาว นี่นะฮะน็อตยาวนะครับ ทีนี้ก็ไล่ถอดข้างบน เวลาเราถอดเราดูด้วยนะครับว่าน็อตเขามาครบไหมนะครับ เราจะได้บอกเจ้าของรถเขาได้ถูกนะครับ ออกครบหมดแล้วนะครับทีนี้น็อตคันนี้น็อตครบหมดแล้วครับทีนี้ผมก็จะปั่นออกด้วยความรวดเร็วได้นะครับ ถ้าเป็นรถวัยรุ่นนะครับถอดเข้าถอดออกบ่อยๆน็อตจะไม่ครบนะครับ นะวัยรุ่นเขาจะเรียกกันว่าไล่เบานะครับนะมีมาไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้มันเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับนะยังครบ ยังเรียบร้อยอยู่ ตัวนี้จะเป็นแผ่นปิดนะฮะ แผ่นปิดตัวนี้นะครับนี่นะฮะโทษทีครับ นี่นะฮะอยู่อย่างนี้นะครับ นะ ไว้ระบายลมออกนะครับถ้าไม่ใส่แล้วหนูอาจจะเข้าไปได้นะครับผมก็จะคาน็อตไว้อย่างนี้ รู้สึกจะมีน้ำอยู่ด้วยนะครับเปียกๆมือผมอยู่ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะมี ห่วงล็อกสายเบรกหลังนะครับนี่นะ มีห่วงล็อกสายเบรกหลังแต่ว่าน็อตก็ยังยาวเท่ากันทุกตัวอยู่นะครับ ตัวสุดท้ายครับ สังเกตดูเบื้องต้นนะครับยาวเท่ากันหมดเลยทุกตัวนะครับยกเว้นตัวกลางนะครับที่ยาวนะครับยาวกว่าเขา อันนี้อาจจะติด ผมก็ถอดออกไปก่อนเพื่อความสะดวกในการทำงาน หลังจากนั้นเราก็เปิดฝาครอบ ในกรณีที่รถไม่เคยถอดมาเลยจะถอดยากนะครับเขาจะมีตำแหน่งให้เราเนี่ยครับใช้ค้อนเคาะส่งออกได้มี1ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับตรงนี้2ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้3ตำแหน่งเนี่ยนะครับแต่ตรงนี้เราไปเคาะไม่ได้อยู่แล้วมันติดนะครับแต่นี้มันเคยโดนรื้อมาก่อนนะครับมันอาจจะออกง่ายผมก็จะดึงออก นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเรียกว่าปลอกสลัก ตรงจุดไหนที่ชิ้นส่วนประกอบกันนะครับก็จะมีปลอกสลักจะ2จุด มันอาจจะติดมากับฝาครอบคลัตช์หรือมันอาจจะติดอยู่กับที่แข้งก็ได้นะครับมีไว้เพื่อใช้ล็อกตะเก็น แล้วก็ทำให้การประกบชิ้นส่วนเนี่ยมันได้ตำแหน่งได้ center เวลาเราถอดออกมานะครับรถ Honda นะครับที่มีลูกข่างสตาร์ทตัวเนี้ย ที่ฝาครอบตัวนี้จะต้องมีลูกยางนะครับสังเกตด้วยว่า มันยังอยู่ไหมมันขาดมันฉีกหรือเปล่านะถ้ามันไม่อยู่เวลาสตาร์ทไอ้ฝาครอบลูกข่างมันจะดิ้นแล้วมันจะดังเนี่ยนะครับฝาครอบลูกข่าง ก็ดูนะครับสายพาน อันนี้เป็นสายพานโทษนะฮะอันนี้เป็นใบพัดแบบเหล็กเวลาเรา service เราต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูก่อนว่า เขาประกอบสายพานมาถูกไหม แค่หมุนดูก็ได้ยินเสียงสายพานนะครับเนี่ย ฮะมันดังครับ มีเสียง นี่นะฮะมีเสียงครับแต่ดังเรายังไม่รู้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะถอดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต้องใช้บล็อกลมนะครับเพราะว่าผมทำอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยจับ ทีนี้เวลาเราจะถอดนะครับเราถอดฝาครอบลูกข่างออกมาก่อน ฝาครอบนะครับ อันนี้คือตัวลูกข่างสตาร์ท นะครับ ตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบลูกข่างสตาร์ทนะครับก็คือ หมุนให้เขายื่นออกมาเวลาเขาออกจริงๆเขาใช้แรงเหวี่ยงนะครับแต่ตอนนี้ผมใช้มือ แล้วถ้าเขาดีเนี่ยเขาจะต้องหมุนกลับไปได้ด้วยตัวของเขาเองได้ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่อย่างนี้พอปล่อยแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยเปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนของใหม่ได้เลยนะครับจะแท้จะเทียมนั่นก็ว่ากันไปตัวนี้ยังดีนะครับเห็นไหมฮะกลับเองได้ ก็ประกอบไว้เป็นชุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ ลูกบล็อกเบอร์22นะครับ อันนี้จะเป็นลูกบล็อกเบอร์19นะครับ22กับ19เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปเปิดลมสักครู่นะครับ เราจะถอดตัวไหนก่อนกันแล้วแต่เราสะดวกเดี๋ยวผมขอถอดตัวหน้านะครับ ผมปรับลงไปที่ speed เบอร์3ทดสอบยิงครับ อันนี้ยิงเข้าต้องผลักไปทางนี้ ยิงออกแล้วนะครับ ก็จะทำการยิงน็อตตัวนี้ออก เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเพิ่มลมนะครับ เวลาใช้บล็อกลมนะตรวจสอบดูให้ดีนะครับว่า หมุนเข้าหมุนออกถูกทางไหมนะครับนะฮะ ออกมานะครับตัวนี้นะครับผมหยุดไปก่อนนะครับทีนี้ไปที่ อันนี้ผู้เล่หน้าผู้เล่ขับ อันนี้ผู้เล่หลังผู้เล่ตามนะครับส่งพลังงานโดยอาศัยสายพานนี้คล้องเอาไว้ ถอดน็อตยึดผู้เล่หลังจริงต้องมีคนช่วยผมจับนะครับนี้ไม่มีนะครับ จะสังเกตเห็นฝุ่นเห็นไหมฝุ่นออกมาดำเต็มเลยครับเนี่ยที่พื้นเนี่ยนะครับ ฝุ่นออกมาเยอะมากเลยครับ โอ้โห หนานี่ยังไม่ออกเลยครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มลมนะครับ โอ้โห ตอนนี้ลงไป120แล้วนะครับยังยิงไม่ออกเลยครับน่าจะสนิมขึ้นแล้วครับเนี่ย ออกแล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปปิดลมก่อนนะครับ นะครับ ที่ผู้เล่หน้านะครับก็จะมีน็อต เบอร์22นะครับมีแหวนรอง นะครับแล้วก็มีเขี้ยวสตาร์ทเท้านะครับเขี้ยวสตาร์ทเท้า แล้วก็มีใบพัดช่วยระบายความร้อนสายพาน นะแล้วก็จะมีผู้เล่หน้าตัวนอกนะครับอันนี้เป็นเหล็ก นะครับ ที่ผู้เล่หลังก็จะมีน็อตเบอร์19มีแหวนรอง นะครับแล้วก็เป็นตัว ชามคลัตช์ นะ ผมก็ถอดออกมานะครับ คราวนี้เขาใส่สายพานมาลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านเห็นยี่ห้อได้หมุนไปทางนี้นะครับ รหัส KZL นะครับ ส่วนอันนี้เป็นผู้เล่หน้านี้ผมแนะนำว่าเวลาถอดผู้เล่หน้าเนี่ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าร้านก่อนหน้านี้เขาใส่เม็ดตุ้มมาถูกหรือเปล่านะครับเวลาเราถอดก็พยายามออกมาเป็นชุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ออกมาแล้วนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ อันนี้คือตัวฝาขัดชามนะครับ ผมก็ยกออก ปั๊บ นะครับก็ดูเม็ดตุ้ม อันนี้เม็ดตุ้มแท้นะครับเขาใส่มาถูกนะครับด้านพลาสติกอยู่ทางด้านขวาด้านหลัง นะครับเพราะว่าเวลาตัวนี้เวลามันหมุนนะครับ เวลามันหมุนเวลามันทำงาน เห็นนะฮะอยู่อย่างนี้นะฮะในเครื่องเวลาเครื่องยนต์มันทำงานมันหมุนไปอย่างนี้นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าหาผู้เล่เนี่ย มันหมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกานี่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันหมุนไปทวนเข็มนาฬิกานะครับ เขาก็จะให้เม็ดตุ้มเนี่ย ให้เม็ดพลาสติกเนี่ยนะครับ ที่มีพลาสติกเนี่ยอยู่ทางด้านหลัง นะถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือด้านขวามือนะครับ เม็ดนี้ประกอบมาถูกเม็ดนี้ก็ถูก ถูกนะครับถูกหมดทุกเม็ดแล้วนะครับโอเคนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะไปทำการรื้อต่อนะครับว่า มันมีอะไรเสียหายอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือการถอดนะครับ สายพาน Honda Scoopy i นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับก็ขอสวัสดีครับ